เมนูมาม่าผัดปลากระป๋อง มื้อวานกะขนมเส้นปลากระป๋อง มื้อนี้มาม่าจ้ะ เก็บโหระพามาแล้วก็ล้างแล้วก็มาเด็ด แล้วก็กระเทียมนี่ก็สิทุบบุบๆซะก่อน แล้วจั่งมาสับๆซอยๆให้เพิ่นละเอียด พริกเอื้อยก็สิบ่ตำคือกัน ก็สิซอยคือกัน เส้นที่ใส่มื้อนี้ใส่ของไวๆ ก็จักว่ารสอีหยังดอก อันที่เอามาบี้กินเล่นนั่นแหม ผัดกระเทียมให้หอมใส่ปลากระป๋องลงไปป๋องหนึ่ง อีกป๋องหนึ่งใส่แต่น้ำ เหลือตอนไว้ใส่ตอนท้ายๆ เติมน้ำลงไปจักเคิ่งปลากระป๋องจ้ะ เครื่องปรุงเอื้อยสิใส่แค่ชุดเดียวแล้วก็น้ำตาลจักหน่อย เส้นนี้เอื้อยก็สิใส่แบบดิบลงไปเลย เพราะว่าคร้านนั่นล่ะ ขี้คร้านลวกแหม กะว่าให้เส้นลาวนี่ดูดซึมน้ำเหล่าปลากระป๋องนั่นล่ะ เดี๋ยวลาวก็นิ่มเอง ก็ค่อยๆผัดๆกับๆไปจนเส้นลาวนิ่ม ก็จั่งใส่อันเนื้อปลากระป๋องอีกป๋องหนึ่งลงไป โอ้ ซาร่า วันนี้เธออยากประหยัดตังค์เหรอ อืม แม่นจอด ทีแรกก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ ใส่ปลากระป๋องสองป๋อง มาม่าสองห่อ อย่าสิว่าประหยัดเถาะ ผัดไปใกล้สิแล้วแล้วก็ใส่บักพริกแล้วก็โหระพาลงไปจ้ะ ความหอมนี่ก็สิเริ่มตีขึ้นฮูดังเฮาเลยเด้ ประสาทจากฮูดังเฮาก็สิส่งมายังปากของเฮา น้ำลายเฮาก็สิแตกจั่วๆ แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ แล้วเบิ่งปลากระป๋องเพิ่นเนี่ยเป็นหยังพูนจูผูกอยู่ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยพร้อมรับประทาน แล้วก็ทำการสวบเข้าไป แซ่บ very good.